สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้อง ก่อนอื่นสาวญ้อก็ขอบคุณเด้อจ้ะพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้อง ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจเติมใจให้สาวญ้อมาโดยตลอดเนาะจ้ะ สาวญ้อเห็นข้อความได้อ่านทุกข้อความทุกคอมเมนต์จ้ะ สาวญ้อมีความสุขหลายๆจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ บ่รู้ว่าสิขอบคุณจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง ขอรู้ว่าขอบคุณจากหัวใจอีหลีจ้ะพี่น้อง สาวญ้อมีความสุขหลายๆจ้ะพี่น้อง หนาวหน่อยนึงพี่น้อง ปากแลขนาด <laughs> ผู้ดีสาวญ้อสิมาเก็บหมากแอปเปิ้ลจ้ะ เปรี้ยวจ้ะพี่น้อง สาวญ้อมักกินขนาดเปรี้ยวๆ คือว่า <laughs> มะม่วงมันบ่มีมะม่วงส้มคือบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้หน้าผลไม้กะมีผลไม้ป่าให้กินจ้ะ เป็นแอปเปิ้ลป่าจ้ะพี่น้อง ตอต่ำๆหนึ่งดอก แต่มีหลายต้นอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าสาวญ้อมักกินต้นนี้จ้ะ เพราะว่ามันแซ่บนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหลายต้น หลังต้นมันก็สิออกหวานๆนะพี่น้อง แต่สาวญ้อมักกินแบบเปรี้ยวๆเนาะจ้ะ ก็เลยสิมาโชว์ให้เบิ่งว่าต้นที่สาวญ้อเก็บเนาะจ้ะ ต้นน้อยๆดอกจ้ะพี่น้อง บ่ใหญ่ดอก แต่ก็มีหลายต้นอยู่ อันมื้อหั้นสาวญ้อมา บ่ได้อัดวิดีโอดอก <laughs> มีคนถามว่า อันกินได้อยู่บ่หมากแอปเปิ้ลวะ <laughs> กะเจ้าบ่เคยเห็นนะ กะเจ้าบ่เคยกินเนาะ มันเป็นหมากแอปเปิ้ลดิบ กะเจ้าก็ย้านท้องอืดท้องหยังเนาะ คนที่นี่นะ ข้อยก็เลยว่ากินได้จ้ะ <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวสาวญ้อสิโชว์ให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง กะดกพอได้กินอยู่จ้ะ มีต้นนี่แหละที่สาวญ้อมักมากินจ้ะ แล้วก็มีต้นอันนี้นำจ้ะ แต่ว่ามันยังบ่มากปานใด มันหักอยู่สูงจ้ะพี่น้อง มันสูง สาวญ้อขึ้นบ่ได้จ้ะนี่นะ มันขึ้นยากจ้ะ แต่อันนี้ก็แซ่บจ้ะนี่เนี่ย เขียวๆนี่จ้ะ เห็น โอ้ย บ่เห็นดอกเนาะจ้ะ บ่เห็นดอกจ้ะพี่น้อง นี่กอนี้ก็ โอ้ย บ่เห็นเนาะ โอ้ย พี่น้องขอโทษด้วยจ้ะ บ่เห็น มันยังเขียวอยู่ แต่อันนี้ก็แซ่บจ้ะก้อนนี้ มีคนมาจ้ะพี่น้อง <laughs> นั่นแหละ นี่จ้ะพี่น้อง แซ่บเบิ่งเนี่ย นี่จ้ะพี่น้อง นี่แหละ ลูกนี่ ลูกน้อยๆนี่แซ่บขนาดพี่น้อง แซ่บจ้ะ ข้อยสิบ่เอาลูกใหญ่พี่น้อง ข้อยเอาลูกน้อยๆนี่แหละแซ่บ เพราะว่าลูกใหญ่มันสิบ่เปรี้ยวปานเลย ถ้าลูกน้อยมันเปรี้ยวจ้ะ แล้วเนื้อมันก็ ถ้ามันแบบอันสิคือมะม่วงก็บ่คือจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเนื้อมันก็แน่นนะ แต่ก็บ่คล้ายๆมะม่วงดอกจ้ะ แต่ว่าแซ่บ แซ่บ แซ่บแบบแซ่บนัวๆนะจ้ะพี่น้อง บ่แซ่บแบบเปรี้ยวปี๊ดหั้นนะ ถ้ามะม่วงน้ำดอกไม้บ้านเฮาก็สิอันเปรี้ยวปี๊ดๆแม่นบ่จ้ะพี่น้อง แต่อันนี้แซ่บแบบนัวๆ <laughs> พี่น้อง แซ่บแบบนัวๆ <laughs> <laughs> กะสิเก็บไปพอกินนี่แหละ เก็บบ่หลายดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าได้มาแถวนี้ก็ยังมาเก็บ แต่ว่าบ่แม่นแถวบ้านข้อยดอกเนาะพี่น้อง ไกล ไกลจากบ้านข้อยอยู่ ต้องขี่มอไซค์มาจ้ะ แต่พอดีว่าพอดีแฟนเพิ่นมาหาหมู่เพิ่นมากินข้าวอยู่นี่ เพิ่นก็เลยพาหนูแวะมาเก็บจ้ะ ก็มาพอได้เก็บกินนะพี่น้อง เพราะว่าเอาไปหลายมันก็กินบ่ทันเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาอยากกินแบบต้นใหม่ๆเนาะ มันยังกรอบๆนะพี่น้อง นี่ ข้อยสิเก็บเอาหมากบ่ออันนี้หลาย หมากบ่ออันใหญ่หลายเนาะจ้ะพี่น้อง ข้อยอยากเลือกเอาหน่วยน้อยๆ แต่หน่วยน้อยๆนี่ส้มๆแซ่บเลยพี่น้อง คนมักเปรี้ยวนี่ได้การเลยจ้ะ เปรี้ยวแบบนัวๆ <laughs> เปรี้ยวจั่งใดเนาะ เปรี้ยวแบบนัวๆ <laughs> บ่ดกแต่ว่าก็ขึ้นเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ก็ทุกปีสาวญ้อมาก็มาเก็บแต่ต้นนี่แหละ ก็คือว่า คือเฮาลองกินหลายๆต้นนะพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้ก็คือแซ่บนะจ๊ะพี่น้อง ก็คือกินแล้วถูกปากนะจ๊ะพี่น้อง นั่นแหละ ก็เลยมาเก็บแต่ต้นนี้ประจำจ้ะ เพราะว่าคือมันยังว่าแหละ เฮากิน คล้ายๆเฮากินส้มตำร้านใด เฮากินร้านใดถูกปาก เฮาก็อยากมากินร้านนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ถึงมีหลายร้านก็ยัง <laughs> นั่นแหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวญ้อสิขึ้นก่อนเด้อจ้ะ สิปีนจ้ะ สิขึ้นไปเอาลูกน้อยๆมันนะจ้ะพี่น้อง สิขึ้นเอาหม่องนี่ สิไปเลือกเอาลูกน้อยๆ <laughs> สาวญ้อกะ คลิปนี้สาวญ้อก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิขึ้นไปเอา เพราะว่ามือจับโทรศัพท์เนาะจ้ะ <laughs> เงินสิจับยาก สิขึ้นยากเนาะ นั่นแหละ พาพี่น้องมาเบิ่งว่าต้นที่สาวญ้อมาเอานี่แหละ ต้นนี้แหละจ้ะ ต้นบ่ใหญ่ดอก แต่ว่าก็กินได้ตลอดแหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่เรื่อยๆเนาะจ้ะ จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า คลิปหน้ายังทักทายกันใหม่จ้ะพี่น้อง ไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบาย